อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะมา มีมีดมานำเสนอนะครับ มาให้เปิดจองนะครับ สำหรับท่านที่สนใจมีดแล่นะครับ หรือว่ามีด ทั้งหมดที่ผมเปิดให้ดูในนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะมีให้จองนะครับ อ่าเล่มนี้ก็จะเป็น เล่มเล็กนะครับ บอกผมว่าถ้าใครใครชอบเล่มนี้ก็ เล็กเล็กทรงใหม่นะครับ บอกผมว่าเล็กทรงใหม่นะ ว่าทรงเก่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งยาวๆตรงๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขัดขาวนะ ถ้าถ้าไม่ขัดขาวก็หกร้อยเหมือนเดิมนะครับ หกร้อยราคาเท่าเดิม นี่คือราคารวมส่งนะครับ ค่าแพ็คค่าส่งค่าปลายทางรวมๆแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ว่าผมมารวมอยู่ในนี้ก็เป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าถ้าผิวดำเหมือนเหมือนเหมือนอย่างนี้ นะครับ ก็ หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาท เล่มนี้นะ ถ้าเป็นผิวดำหกร้อยบาท ถ้าขัดขาวงี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สันสามมิลนะครับ แต่ท่านชอบสามมิลหรือสี่มิลก็บอกผมนะครับ แต่สามมิลพอดีสำหรับผมสามมิลนะครับ ไม่หนักมือมากนะครับ เล่มนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผิวดำหกร้อยนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เป็นด้ามพยุงนะครับ เล่มนี้ สี่มิลหรือสามมิลสามมิลนะครับ สามมิลใช่สี่มิลหรือเปล่า เรทสี่มิลนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันได้ น้ำหนักอยู่ในเรทสี่มิลนะครับ ชื่อมันเฉยๆนะ เหมือนเหมือนร้านขายทุเรียน ทุเรียนแปดสิบบาทอะเข้าไปแล้วร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนะครับอันนั้นชื่อร้านเฉยๆนะครับ ชื่อร้านทุเรียนอ่าร้านทุเรียนแปดสิบบาทนั่นมันชื่อร้านเขานะอย่าง ใครมีโอกาสก็แวะอุดหนุนเขาด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็เรียกว่าเรทสี่มิลนะครับ มันจะมีน้ำหนักครับ สันมันอาจจะไม่ถึงอาจจะเฉียดเฉียดหรือไม่ก็เลยเลยสี่มิลไปหน่อย หรือก็เกือบเกือบสี่มิลอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ว่าผมจะปาดเยอะปาดน้อยนะครับ แต่น้ำหนักมันจะหน่วงหน่วงมือนะครับ เล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้าม พยุงทรงหยดน้ำทั้งหมดนะครับผม รูนี้เป็นรูรูเข้ากาวนะครับ ใส่กาวแล้วก็กาวจะออกรูนี้นะครับ ถ้ากาวมันเต็มก็จะออกรูนี้นะครับ ก็จะดันเข้าไปนิดหน่อยนึง เวลากระทุ้งกระทุ้งมีดเข้ามันจะดันเข้ามาประมาณนี้ ครับ เป็นรูให้กาวออก ถ้าไม่ใส่กาวก็จะไม่เข้ามาไม่ถึงนะ กันน่าจะอยู่แถวๆนี้มั้งกัน แต่ผมไม่ได้อยากเจาะลึกแต่มันไม่สวยนะครับ คอสเลตนะครับ นี่การเข้าด้ามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงไหมก็ตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะครับ ก็ตรงมั่งไม่ตรงมั่ง แต่ว่ามันจะไม่เอียงมากนะ จะไม่เอียงจนน่าเกลียดนะครับ มันบางทีมีดมันคดมีดมันงอ ผมก็ต้องดัด บางทีเข้าด้ามไปแล้วเนี่ยเราทำตรงๆเนี่ย เวลาเข้าด้ามไปแล้วผมเอาไม้ทับไม่ให้มันดันออก มันก็มันก็เอียงนิดๆหน่อยๆ บางบางอันเอียงมากผมต้องถอดมาเข้าใหม่เลยก็มีครับ อ่า นี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ผิวขาวเอาไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ด้ามประดู่นะครับ เห็นไหมมันเหมือนกันเลยนะครับ มันเหมือนกันเลย ต่างกันที่ด้ามนะครับ เล่มนี้หกร้อยห้าสิบบาท ห่างกันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่างกันที่ด้ามเหมือนกันทุกอย่างครับ ช่วงเข้าโค้งนี่ผมเก็บให้ดีนะครับ ไม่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 ได้เหลี่ยมไม่ได้อะไรนะ โค้งโค้งมนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ กันบาดมือนะครับ ตรงนี้โค้งๆนี่กันบาดมือให้นะครับคือถ้ามันแหลมเนี่ยมันจะแทงมือเจ้าของนะครับ นี่มีดคมมากนะครับเนี่ย แต่ว่าเผื่อวืดนะเผื่อวืด การจับก็อยู่ประมาณนี้ ลักษณะการจับครับ อย่างนี้ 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 แล้วแต่ท่าที่ท่านถนัดนะครับ เส้นที่เห็นเนี่ย มันมันเอาออกไม่หมดจริงๆนะ เพราะว่า <coughs> เหล็กมันแข็งนะครับ มันปาดไม่หมด ถ้าปาดหมดก็คงจะนาน แล้วก็ อาจจะเกิดความร้อนที่มากเกินไป แล้วทำให้มีดเสียความแข็งไปก็ละไว้ในที่นี้ว่า เอาไว้เท่านี้พอ แล้วมันจะได้แค่บางเล่มพอนะครับ ส่วนพวกนี้ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ หกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ จาก หกร้อยห้าสิบ บวกขัดขาก็เป็น เจ็ดร้อย นะครับ ด้ามมาดูเหมือนกันนะครับ ด้ามมาดูเหมือนกัน บวกค่าขัดขาเข้าไปก็เป็น เจ็ดร้อย จาก หกร้อยห้าสิบ ขยับขัดขามาเป็น เจ็ดร้อย ถ้วนนะครับ ราคานี้รวมส่งเลยนะครับ ท่านรอรับหน้าบ้านเลยนะ ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งนั้นแล้วนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ทำเหมือนกันทุกเล่มนะครับ สเปคเดียวกันหมด ครับ ดู ครับ ชุดต่อไป ชุดนี้และชุดต่อไปจะต้องเข้าแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการปรับงานของผมเนี่ย ปรับชุดหนึ่งนิดชุดหนึ่งหน่อยเพื่อให้เห็น งานชุดต่อไปตรงไหนดีนะครับ ผมก็จับมาใส่ชุดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ จริงๆโค้งๆเนี่ยมันมีทั่วไปแหละ แต่ว่า รุ่นเก่าๆนี่อาจจะไม่ได้คิดถึง มากเท่าไหร่ นะครับ อาจจะมีโค้งมากโค้งน้อยอะไรเงี้ยนะ แต่ทีนี้ก็โอ้คิดว่าเราต้องปรับให้มันสวยเท่ากันนะครับ สมดุลเท่ากันนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ใบเปล่านะครับ เข้าด้ามเองนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมค่าแพ็คค่าส่งก็หนึ่งร้อยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ หักหนึ่งร้อยก็เหลือสามร้อยห้าสิบนะครับ หักหักต้นทุนผลิตไปสักร้อยสักร้อยห้าสิบแถวๆนั้นนะครับ เพราะมันมันต้องใช้ถ่านชุบใช้น้ำมันใช้ จิปาถะเยอะมากนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท เล่มนี้นะครับ ยาวกว่าเพื่อนนะครับ เอ้ย ยาวกว่าเพื่อนในกลุ่มมีดแร่นะครับ นี่ไซส์เก้านิ้วนะครับ ดูสวยลงตัวนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีผมก็อยากให้ให้มีไว้เก็บไว้ใช้กันนะครับ ตัวนี้เก้านิ้วนะครับ รูปร่างค่อนข้างค่อนข้างลงตัวนะของพี่คงศักดิ์นะครับเล่มนี้ แกแกสั่งมีดแร่ผมแล้วก็อยากเพิ่มความยาว ผมก็คิดว่าโอเค เพิ่มความยาวได้ นะครับ แต่พอเพิ่มเพิ่มหน้ากว้างลงไปไม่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 ค่อยสวยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งทางนั้น นะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มความยาวมาเนี่ยมันจะออกแหลมๆมันจะสวยนะ มันจะดู มันจะดูเฟี้ยวดูแบบ เสียวท้องอะไรเงี้ยครับ น่ากลัวนะครับ แต่ว่า ผมพูดถึงการใช้งานที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราปาดเนื้อก้อนใหญ่รุ่นนี้อาจจะปาดไม่ไหวนะครับ ความยาวไม่ถึงนะครับต้องเพิ่มความยาวเป็นตัวนี้หรือก็ตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ตอนนั้นมันอยู่ในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้คงคงกลิ่นของคนไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ตัวนี้เป็นด้ามพยุงนะครับ ด้ามพยุงตัวนี้มันเก้าร้อยนะครับ แต่ว่าผมบอกแปดร้อยนี่ก็คือผมให้ด้ามประดู่นะครับ ผมจะบอกราคาที่ไม่สูงก่อนนะครับ ส่วนด้ามพยุงนี่ท่านเลือกเองว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะครับ เพราะด้ามประตู เอ้ย ด้ามประตูอะ ด้ามประดู่ผมก็สวยนะครับเห็นไหม ดำๆม่วงๆทั้งนั้นนะครับ จะมีเล่มนี้นะครับ ออกโทน น้ำตาล น้ำตาลน้ำส้มนะครับ สวยลายสวยนะครับ เห็นลายชัดนะครับ อืม คมเฉียบนะครับ ปาด ปาดแบบยาวๆเลยนะครับ ปาดเนื้อก้อนใหญ่ๆ เนื้อวัว เนื้อ เนื้ออะไรก็ช่างแหละ อยากปาดเนื้ออะไรก็ปาดเลยนะครับ นะครับ ด้าม งานประมาณนี้นะครับ เก็บงานประมาณนี้นะครับ เล่มนี้แปดร้อยบาทครับ เก็บมุมหรือยังเนี่ย อืม เดี๋ยว เก็บแล้วนะครับ แต่ว่ายังเจ็บๆอยู่นะ แต่ไม่แทงไม่บาดนะครับ แสดงว่าเมื่อวานรีบไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวไปเก็บให้ทีหลังได้นะครับ มันเก็บไม่ยากนะครับ บาดออกฟึดทีเดียวครับ ใบค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยครับ ไม่น่า ไม่ ไม่ ไม่แนะนำให้แทงลงเขียงแล้วแทงงัดอะไรเล่นนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ มีสำหรับมีดชุดนี้นะครับ นะครับ มันปาดด้วยเครื่องนะครับ มัน มันเอาเครื่อง เค เอ็ม จี ปาดแล้วนี่มัน มันต้อง มันระนาบมันทำให้ปลายแหลมเฉียบไปอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ ไม่ ไม่หักหรอก แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะเดี๋ยวมันหัก <laughs> นะครับ พูด พูดกันตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ มีด ทำปลาไหลสำหรับสายญี่ปุ่นนะครับ สายมีดเชฟนะครับ เฉพาะทางนะครับ เฉพาะทางจริงๆ คมซ้ายนะครับ คมซ้ายคือต้องเป็นคนที่ถนัดซ้ายถึงจะใช้ได้ดีนะครับ อันนี้นะครับ สวยนะครับ ดูการเข้าด้ามนะครับ นี่ก็คือผมก๊อปเข้าเลยนะครับ รูปมาไงผมก็ทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ใส่ไอเดียอะไรเพิ่มเลย ไม่มีไอเดียผมทั้งนั้นนะครับ มายังไงผมก็ทำไปอย่างนั้น ครับ มีเชฟเฉพาะทางมีดทำปลาไหลนะครับ แต่ว่าลูกค้าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> แต่มันเป็นชื่อของมันเฉยๆนะครับ ตัวนี้ เอ้ย เล่ม เล่มนี้ถ้า ถ้าใครชอบหรือสนใจอยู่นะครับ เรทราคาด้ามประดู่อยู่เจ็ดร้อยนะครับ ด้ามพยุงแปดร้อย อันนี้ด้ามพยุงนะ ด้ามพยุงผมไม่ให้เลือกลายนะ มันเลือกลายไม่ได้ เพราะว่าไม้แต่ละชุดมันมาไม่เหมือนกันแน่นอน แต่ละเล่มมีลายของมันเองครับ อันนี้เท่าไหร่แปดร้อย ด้ามพยุงก็เก้าร้อยนะครับนี่คือราคารวมส่งหมดเลยนะที่ผมบอกราคารวมส่งหมดแล้วไม่มีอะไรอีกทั้งนั้นนะครับเล่มนี้ แปดร้อยห้าสิบนะครับสำหรับงานด้ามประดู่นะครับเพราะว่ามันยาวใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นสไตล์ญี่ปุ่นก็อาจจะเล็กกว่านี้นะครับอาจจะลดช่วงหน้าท้องลงเล็กกว่านี้เรียวกว่านี้เพียวกว่านี้นะครับ แต่งานสเปคนี้ผมจะ ผมผมมีอยู่ในหัวอยู่ว่าผมจะทำปลายแหลมนะครับ ปลายแหลมแต่นี่จะเป็นปลายใหญ่ๆหน่อยนะครับ นะครับแต่ต้นแบบมันมาปลายใหญ่ผมต้องทำปลายใหญ่นะ แบบมาไงผมต้องไปอย่างนั้นนะครับตรงนี้ก็นิ้วเข้าได้ดีนะครับผม ช่วงแรกๆผมทำนี่ก็คือฉากเลยนะเป็นตั้งฉากเป๊ะเหมือนมันนั่นแหละเหมือนตัวนี้เห็นไหม ตั้งฉากเลยนิ้วนิ้วจะเข้าไปยากทีนี้ ผมก็ปรับให้มันเป็นโค้งๆเหมือนพวกนี้นะครับ นิ้วก็จะเข้าไปได้นะครับนิ้วจะเข้าไปได้ผมถนัดขวาผมก็ต้องมาทางนี้ อ่าผมอาจจะยัดไปอย่างนี้นะครับลักษณะการจับมันต้องหลายท่านะครับอย่างนี้ อย่างนี้หรือว่าก็จับปลายเลยสำหรับมันที่มันยาวนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับมัน มันจะบอกท่านี้ท่านี้ไม่ได้นะครับมันแล้วแต่คนชอบในการจับนะครับ เล่มนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เล่มนี้ยาวอยู่ สิบสองนิ้วเลยนะ สิบสองนิ้วนะครับ ถ้าลดลงสิบเอ็ดนิ้วแล้วก็ลดท้องลงอีกนี่น่าจะสวยตรงนี้ครับแต่แต่ราคาเท่าเดิมนะครับผมยังมีความเคี่ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับนะครับมีอะไรก็พูดกันนะครับมีอะไรก็พูดกันไม่เป็นไร ผมก็พูดตามที่ผมชอบนะครับ การเข้าด้ามก็เหมือนกันนะครับปิดสนิทนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นงานสเปคญี่ปุ่นก็ จะเป็นหลุมแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ถอดด้ามได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ <coughs> ขอบมันจะล้นออกมานะถ้าเป็นสเปคญี่ปุ่นคือมันมันถ้าผมเห็นญี่ปุ่นแท้ๆมันจะล้นออกมาอย่างนี้ นะครับส่วนอย่างผมนี่เขาเรียกว่าลูกกายลูกผสมนะครับ ครับแปดร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครอยากได้พยุงก็เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบบาทเกือบพันนะครับ โอเคใครใครที่สนใจนะครับเล่มไหนนะครับก็บอกผมเลยนะครับนี่ บอกถ้าชอบเล่มนี้เลยนะก็บอกว่าเล็กเล็กเล็กทรงใหม่ขัดขาวนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทผิวดำหกร้อยนะครับ พยุงนะครับพยุงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเกือบเต็มสุดแล้วเล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทขัดขาวก็เป็นแปดร้อยนะครับถ้าผิวดำนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เล่มนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เล่มนี้สเปคเดียวกันนะครับแต่ขัดขาวเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยครับหกร้อยสิบบาทขัดขาวมาเป็นเจ็ดร้อยสิบบาทในนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขัดขาวก็บวกอีกห้าสิบบาทก็เป็นห้าร้อยถ้วนนะครับ เล่มนี้แปดร้อยถ้วนนะครับ ถ้าเป็นด้ามพยุงก็เก้าร้อยนะครับบวกขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยแต่ว่า เอาประดู่ก็สวยแล้วนะครับแปดร้อยสิบเอ้ยแปดร้อย แปดร้อยเอ้ยแปดร้อยถ้วนนะครับแปดร้อยถ้วนราคาราคารวมส่งหมดเลยนะที่ผมพูดราคารวมส่งหมดไม่มีบวกอะไรแล้ว อันนี้ถ้าเป็นประดู่ก็เจ็ดร้อยนะครับ เล่มนี้เป็นพยุงก็แปดร้อยนะครับเล่มนี้ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับด้ามประดู่นะราคาที่ผมบอกนี่ด้ามประดู่แปดร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นพยุงก็เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดเบอร์โทรกับไลน์ไว้ให้ข้างใต้วิดีโอนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือเหล็กผานไถทั้งหมดนะงานผมจะเป็นเหล็กผานไถนะครับ งานผมเป็นเหล็กผานไถนะค่อนข้างมีมีค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างมีความแข็ง จะชุบไปค่อนข้างแข็งคืนคืนไฟผมคืนไฟอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ มันอยู่ในเตาเนาะมันอยู่ในเตานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับความร้อนที่ผมคืนไฟไปไม่ได้คืนไฟมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีดที่ฟันไม้ถ้าถ้ามีดที่ฟันไม้ผมจะคืนไปประมาณสองร้อย หนึ่ง ร้อยแปดสิบ สองร้อยมันมันแล้วแต่การตั้งคมนะครับการตั้งคมนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราจะใช้มีดพวกนี้ได้ดีที่สุดแล้วก็เรียกประสิทธิภาพได้สูงก็คือท่านต้องหัดตั้งคมมีดให้ได้นะมันจะบางหรือมันจะหนาก็ช่างนะเราต้องตั้งคมให้เป็นนะครับ คมบางๆอย่างนี้ นะครับ เฉียบคมนะครับ นะครับถ้าเราตั้งองศาขึ้นมาให้คมมันวีขึ้นอย่างเงี้ยความแข็งแรงของมีดจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว คมจะเริ่มตัดเหล็กตัดตะปูได้แล้วนะครับ เห็นสิวไหมสิวนะคมคมกว้างๆไหมเห็นขวานไหมคมมันกว้างๆไหม มันเลยฟันเหล็กฟันตะปูได้ฟันไม้ได้แข็งแรงทนทานแต่ว่าความเฉียบคมมันน้อยนะครับมันจะคมอยู่ที่คมก็จริง คมมันคมตัดไปปุ๊บแต่ว่าเวลาตัดปุ๊บมันจะมันจะติดแก้มมีดนะครับมันจะติดแก้มมีด อ้าวไก่มันไล่อะไรกันเนี่ย อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวท่านก็ไปเรียนรู้การตั้งคมกับอาจารย์ท่านอื่นๆได้นะครับก็แค่ พิมพ์ไปในช่อง YouTube หรืออะไรก็ได้มันจะเขียนว่า วิธีการตั้งคมมีดอะไรอย่างเงี้ยนะมันขึ้นเยอะแยะเลยครับอาจารย์หลายๆท่านก็ได้สอนไว้ไว้แล้ว นะครับสำหรับผมก็ควรจะเจ็บจบเจ็บ <laughs> ก็จะจบคลิปไว้เท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับผม